ทักษิณแจ้งพรรคร่วมไม่เห็นชอบร่างกฎหมาย Entertainment จ่อขับพ้นรัฐบาล ทักษิณแจ้งแกนนำพรรคร่วมหากไม่เห็นชอบร่างกม Entertainment เตรียมขับพ้นรัฐบาลจับตาท่าทีพท รทสชพร้อมเพรียงหรือไม่และพรรคประชาชาติลงมติอย่างไรหลังสสส่วนใหญ่เป็นมุสลิมขณะที่ทวีทำหนังสือถึงวิปรัฐบาลคำนึงหลักศาสนาวัฒนธรรมในท้องที่ด้านซูกาโนโปสหัวหน้าพรรคไม่เห็นด้วยแล้ว เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนมีรายงานข่าวแจ้งว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานายทักษิณชินวัตรได้กำชับไปที่แกนนำพรรคร่วมรัฐบาลให้โหวตรับหลักการในวาระแรกร่างพระราชบัญญัติพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรพุทธศักราช ที่จะเข้าสู่การพิจารณาในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวาระแรกวันที่ เก้า เมษายนนี้ทั้งนี้หากพบว่าพรรคร่วมรัฐบาลพรรคไหนแตกแถวจะพิจารณาให้ออกจากรัฐบาลทันที อย่างไรก็ตามหลังจากนี้มีคำสั่งตรงไปที่แกนนำพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งพรรคภูมิใจไทยพทพรรครวมใจสร้างชาติรทสชจะโหวตกันอย่างพร้อมเพรียงหรือไม่และต้องจับตาว่าพรรคประชาชาติปชะที่มีสสจำนวนเก้าคนโดยมีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมและหัวหน้าพรคเป็นชาวพุทธเพียงคนเดียวส่วนสสอีกแปดคนเป็นชาวมุสลิมและมีฐานเสียงหลักอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งนับถือศาสนาอิสลามจะลงมติร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรพุทธศักราช อย่างไรเพราะการพนันขัดต่อหลักศาสนา โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาพันตำรวจเอกทวีก็ไม่ได้เข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีซึ่งเป็นวันที่เห็นชอบร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรพุทธศักราชโดยระบุว่าติดภารกิจล่วงหน้านอกจากนี้พันตำรวจเอกทวียังไม่นำเรื่องกฎหมายดังกล่าวมาพูดคุยกับสสอีกทั้งแปดคนแต่อย่างใด นอกจากนี้เมื่อวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมานายสุกาโนมาทาสสยะลาพรรคประชาชาติได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวถึงการแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมและหัวหน้าพรรคประชาชาติต่อคณะรัฐมนตรีและประธานวิปรัฐบาลพร้อมกับโพสต์หนังสือขององค์พันตำรวจเอกทวีหัวหน้าพรรคที่แจ้งต่อเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาเกี่ยวกับข้อสังเกตอาทิข้อกังวลเรื่องอาชญากรรมเพราะจะมีชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศจำนวนมากผลกระทบต่อเด็กและเยาวชนอาจทำให้เกิดการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐจะเกิดความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจจริงหรือไม่ จึงเห็นควรให้ไปศึกษาเพิ่มเติมว่าจะไม่ทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศ ขณะเดียวล่าสุดเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมาพันตำรวจเอกทวีได้ทำหนังสือถึงนายวิสุทธิ์ ชนรุณ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎรวิปรัฐบาลเรื่องความเห็นร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรพุทธศักราชโดยมีรายละเอียดว่าสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้แจ้งมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาเรื่องเห็นชอบร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรพศของกระทรวงการคลังที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจพิจารณาแล้ว และให้ส่งคณะกรรมการประสานงานสภา ผู้แทนราษฎรพิจารณาก่อนเสนอสภาผู้แทนราษฎรต่อไปความละเอียดแจ้งแล้วนั้น กระทรวงยุติธรรมขอเรียนว่าได้ทำหนังสือเรียนเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เพื่อประกอบการพิจารณาของคณะรัฐมนตรี ในเรื่องนี้ไว้ตามเอกสารสิ่งที่ส่งมาด้วยสองข้อ ซึ่งในข้อสองได้ระบุไว้ว่า การพัฒนาธุรกิจบันเทิงรูปแบบใหม่ ให้เป็นสถานบันเทิงครบวงจรอาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อพัฒนาการของเด็กหรือเยาวชนที่เป็นกำลังสำคัญของประเทศ ในเรื่องนโยบายทางการศึกษาที่เคยมุ่งเน้นให้เยาวชน เป็นผู้ที่มีศีลธรรมอันดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันยาเสพติดอบายมุขตามหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติหลักการศาสนาอิสลาม หรือศาสนาอื่น ซึ่งกระทรวงยุติธรรมได้พิจารณาแล้วเห็นควรให้ความสำคัญกับหลักการที่ต้องห้ามอย่างชัดเจนในด้านศาสนาและวัฒนธรรม จึงเห็นควรให้ร่างพรบมีบทบัญญัติที่คำนึงถึงหลักการดังกล่าวด้วย โดยอาจเพิ่มเติมในบทบัญญัติที่เกี่ยวกับขอบเขตพื้นที่การบังคับใช้กฎหมาย หรือการเพิ่มข้อพิจารณาด้านศาสนา และวัฒนธรรมของประชาชนในท้องที่ที่จะกำหนดให้เป็นพื้นที่ในการอนุญาตภายใต้นโยบายสถานบันเทิงครบวงจรทั้งนี้ เพื่อให้กฎหมายใช้บังคับได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับวิถีการดำรงชีวิตของประชาชนจึงเรียนมา เพื่อโปรดพิจารณา